เนี่ยคุณรู้จัก Merkle ไหม Merkle Capital แต่พี่หมีเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้จักอะ Merkle Capital เนี่ยคือ เหมือนกองทุนอะเขาเรียกกลยุทธ์ลงทุน ในพวกคริปโต คือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือเหมือนกองทุนคริปโตอะที่มีกลตรับรองอะเจ้าแรกในไทยนะพี่หมีจำไม่ผิด ลงทุนในอนาคตลงทุน digital asset นะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงโปรด ศึกษาและลง โปรดศึกษาก่อนลงทุนอันนี้ Merkle Capital เนี่ยเป็นเหมือนกองทุนแหละถ้าพูดให้ถูกกฎหมายมันคือกลยุทธ์การลงทุน นะครับกลยุทธ์การลงทุน ที่แบบเหมือนคุณเคยซื้อกองทุนหุ้นหรืออะไรพวกนี้ไหมซื้อกองทุนอะหุ้นอะ ซื้อไว้ให้เขาบริหารอะไรอย่างเงี้ยพี่หมีก็มองว่าน่าสนใจดีเพราะล่าสุดพี่หมีไปเห็นอันนี้มา M Trigger พี่หมีเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จัก Trigger Fund Trigger Fund เนี่ย T I T R I G G E R อันนี้เดี๋ยวจะเล่าเป็นความรู้ให้ฟังพี่หมีคิดว่าควรรู้ไว้เป็นความรู้แล้วจะชอบไม่ชอบยังไงก็ลองศึกษาต่อกันดู นะมาให้ความรู้กันหน่อย ต้องบอกก่อน กองทุนที่เรียกว่า Trigger Fund น่ะ Trigger มันเหมือนไกอ่ะเหนี่ยวไกอ่ะมันมีเป้าของมันอยู่คือเมื่อก่อนหุ้นเนี่ยมันจะมีช่วงตลาดวิ่งวิ่งอ่ะมันจะมีช่วง Trigger มันจะมี Trigger Fund จะบูมมากเลยสมมติว่ากองทุน หุ้น tech ในไทย Trigger 10% ระยะเวลา3เดือน มี hint อะไรบ้าง 10% 3 เดือน Trigger นะครับ 10% 3 เดือน Trigger แปลว่าถ้าภายใน3เดือนที่เราลงทุนไปเนี้ยกองทุนเนี้ยทำผลตอบแทนทำกำไรได้ 10% เขาจะปิดกองและคืนเงินเลย work ไหมไม่ต้องรอนาน เหมือนระยะสั้นอ่ะพี่หมีมองว่าเอามันเหมาะสำหรับคนสายลงทุนระยะสั้นนะ เหมาะสำหรับสายลงทุนระยะสั้นนะที่แบบโอ้โหกองทุนตัวนี้ต้องซื้อเป็นปี2ปี3ปีต้องถือโอ้โห NAV นานๆอะไรอย่างเงี้ย กองทุนหุ้นมันก็มี 8% trigger 8% 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเด็นคือถ้ามันกำไรปุ๊บมัน trigger คือปิดกองเอาเงินคืนเลย แต่ถ้ามันขาดทุน เขาก็น่าจะมี option ให้คุณเลือกว่าคุณจะให้เขาบริหารต่อไหมจนกว่าจะกำไร แต่เนี้ยล่าสุดพี่หมีเห็นของ Merkle Capital อ่ะที่กลตรับรองอ่ะนะเขามีใบอนุญาตอ่ะ เขาเปิด Trigger Fund กำลังจะเปิดมั้งจะไม่ผิดเนี่ย Trigger เป้าหมาย 30% ใน6 เดือน 30% ใน 6 เดือนแปลว่า ถ้าใน 6 เดือนนี้ถ้าเขากำไรถึง 30% เขาปิดกองคืนเงินทุกคนพร้อมกำไรเลย คุณอาจจะได้สมมติกำไร 30% คุณอาจจะได้เน็ตเป็น profit จริงๆประมาณ 27 28.5 เพราะมันจะมีค่าบริหารประมาณ 1% อะไรประมาณนี้ มันก็ดูแฟร์ดีนี่แล้วก็สั้นดีนะภายใน 6 เดือน ภายในวันที่ 15 มีนา คืออ่ะ พอเป็นเดือนมีนาเนี่ยมันมีอีเวนท์ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหม Bitcoin Spot ETF ต้องประกาศก่อนหน้านั้นไง เฮ้ยแปลว่า ถ้าเรามองในนักลงทุนสมมติถ้าเราไม่ซื้อ Bitcoin Spot เองอ่ะไม่ซื้อเหรียญ Spot นะ Spot นะเขาลงทุนใน Spot นะถ้าเราไม่ซื้อ Bitcoin เองอ่ะแบบไม่อยากมาบริหารขายเข้าขายออกอ่ะแต่คุณคิดว่า 6 เดือน 30% มันน่าจะ work อ่ะถ้าสมมติมันน่าจะ work คือคุณพอใจกับ 30% ใน 6 เดือนอ่ะ ก็เอาเงินไปใส่กลยุทธ์กองทุนก็ได้ป่ะพี่หมีก็มองก็ง่ายดี มันก็เหมือนเราเป็นนักลงทุนแต่เราไม่ต้องเทรดเองแล้วก็ allocation ส่วนหนึ่งไป สมมุติคุณพอร์ต10 ล้านแต่คุณก็ไม่ได้เทรดเต็ม10 ล้านหรอกตลาดอย่างเงี้ยคุณอาจจะเทรดจริงๆประมาณแบบ2 3 4 ล้าน อ่ะแบ่งสัก 10% ไหมล้านหนึ่งไปซื้อกลยุทธ์ไว้6 เดือนสมมุติ6 เดือนถ้ามันกำไรทิก 30% คุณก็ได้ประมาณ 280,000 เอ้ยก็ไม่แย่นี่หว่า ก็ไม่แย่นี่หว่า นะครับแล้วมันระยะสั้นดีแล้วพี่หมีมองว่าอันนี้ส่งมันเยอะอย่างเช่น Bitcoin downside ไม่เยอะ แล้วเขาบริหารให้อ่ะ Bitcoin downside ไม่เยอะแล้วเขาบริหารให้แต่พี่หมีก็เลยมองว่า ก็ดูเป็นอีกการลงทุนหนึ่งที่หลายคนในไทยยังไม่รู้นะพี่หมีเชื่อว่าเพื่อนๆในไทยที่ฟังไลฟ์อยู่ยังไม่รู้เลยว่า เฮ้ยประเทศไทยมันมีกลยุทธ์การลงทุนคริปโตที่มีคนบริหารให้แล้วเหรอที่มันถูกกฎหมายนะย้ำว่าถูกกฎหมาย เพื่อนๆน่าจะเพิ่งเคยเห็นปะ ใช่ไหมถ้าจะทำการตลาดไม่ดีหรืออะไรสักอย่าง แต่แน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงสูงแหละ คือ กำไร 30% ถ้าขาดทุนมันจะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ เขามีการ cut loss หรือมีอะไรพวกนี้พี่หมีก็มองว่าเขาก็คงมีการ cut loss แหละลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างน้อย5อย่าง นะครับแล้วก็ต้องเลือกเหรียญ top cap 50 เหรียญแรก ตาม Coin Market Cap แต่เดี๋ยวพี่หมีลองแกะดูให้ว่า อันนี้เขาจะลงในอะไรบ้างลงมี Bitcoin Ethereum ขอลิงก์หน่อยครับหาไม่เจอ MERKLE นี่ นะ ถ้าเกิน6เดือนแล้วเป็นไงต่อถ้าเกิน6เดือนเขาจะเราเลือกว่าจะให้บริหารต่อไหมหรือจะถอนเงินออกเลย แค่นั้นเองนะครับนะ ลงใน Ethereum เหรียญอื่นๆ Arbitrum แล้วก็ Bitcoin เนี่ยตามกลยุทธ์ของเขา ค่าธรรมเนียม 1.5% ลดทุนไม่มีบริหารจัดการก็หักรวมๆประมาณ 3.5% สมมุติคุณได้ 30% คุณอาจจะโดนหัก 3.5 คุณก็ได้ประมาณ 26-27% นะครับแต่เนี่ย trigger 30% ใน6เดือน ซึ่งถามจริงว่าตลาดคริปโตอย่าง Bitcoin อ่ะ 30% ใน6เดือนเป็นไปได้ไหม เอางี้ก่อนดีกว่าจากจุดเนี้ยราคาเนี้ยถ้าดีดไป high เดิมอ่ะ ก็ 22% แล้วนะ อันนี้แค่บิตคอยอย่างเดียว ยังไม่รวมพวก Ethereum เหรียญอื่นที่เขากระจายไปลงทุนอีกนะครับนะ ขอลิงก์หน่อยครับ ใน Facebook น่าจะ search ได้เลยครับ Merkle เนี่ยคุณลองดูหน้าเพจเขาดูลองดูนะครับ Digital Asset Merkle Merkle Capital ดูหน้านี้ดูไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูหน้าเว็บไซต์เขาดีกว่า เดี๋ยวพี่หมีช่วยอ่านช่วยอธิบายให้ฟัง ไปดูหน้าเว็บไซต์เขาหน่อยว่าเจ๋งไหม ลงทุนใน Digital Asset ลงทุนอย่างมั่นใจปลอดภัย เริ่มโอ้ ซื้อขั้นต่ำแค่10,000เองเหรอเออก็ไม่แพงนะ ถ้าขาดทุนได้ถึงไหมครับ แล้วถ้าขาดทุน คือถ้าขาดทุนเนี่ยพี่หมีมองว่าเขาก็น่าจะให้เลือก choice ว่าคุณจะให้เขาบริหารต่อหรืออะไรยังไง แต่พี่หมีว่ามันเขาน่าจะมีสัดส่วน maximum drawdown อยู่นะครับ เลือกให้ถูกกองนะครับ กองอื่นๆ ยับเยินพอสมควรแต่กอง Alpha Bitcoin ดีอยู่ สวัสดีคุณวิกเตอร์ครับผม ได้ครับคุณอูเนี่ยเดี๋ยวพามาดูกองเขากัน คือจริงๆอ่ะ Merkle มันมีหลายกองนะ คุณเลือกกองให้ถูกอย่างที่คุณอู๋พูดเลยนี่ เลือกกองให้ถูกกองอื่นๆ ยับเยินพอสมควรแต่กอง Alpha Bitcoin ดีอยู่ พี่หมีซื้อด้วยไหม คือส่วนตัวเทรดอยู่แล้ว เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวรีวิวเอง นักเลงพอ10,000ไม่แพง10,000เพื่อมาไลฟ์ให้ลูกเพจดู เอางี้ เดี๋ยวพี่หมีซื้อ10,000 trigger 10,000แล้ว6เดือนดูกัน ถ้าสมมติดีแล้วเขาเปิดเพิ่มค่อยซื้อเพิ่ม เดี๋ยวพี่หมีขอลอง10,000ก่อนนะเอาเพื่อ10,000พอไหมหรือต้อง100,000 10,000พอปะพอแหละเนาะ10,000 trigger เดี๋ยวเรามาดูเขาก่อนขอดูความน่าเชื่อถือความปลอดภัย ก็น่าจะปลอดภัยนะเพราะกลตก็รับรอง แต่อย่าเทียบกับ Zipmex นะไม่เอาไม่เอา Trigger MT1 อันนี้ยังไม่เปิด เริ่มขายกลยุทธ์วันที่เท่าไหร่วันที่10เอ้า วันนี้นี่หว่าโอเค โอเค Next Generation M Next 7 วันย้อนหลังเท่านี้ ขอดู year to date หน่อยดูแต่ละกอง Next Generation M Next year to date ลบ 33%อยู่นะครับนะ year to date ตั้งแต่ต้นปีนี่นี่ซื้อผ่าน True Wallet ได้นะคะขั้นต่ำ3,000 บาท เอ้ย True Wallet 3,000 ก็มา นั่นแน่ อ่ะเดี๋ยวมาดู อันนี้เดี๋ยวจะสอนมันจะมีดูให้ดูอันนี้มีกองทุนที่เรียกว่า Next Generation M Next มีให้ดูผลตอบแทน 1 วัน 1 week 3 เดือน แต่พอดู year to date YTD คือ year to date คือตั้งแต่ต้นปีถึงวันเนี้ยกองเนี้ยขาดทุนอยู่ 35%อ่ะไม่เป็นไร ก็อ่ะกองนี้ก็อาจจะ vary ไม่ค่อยดีแต่ถ้าคุณช้อนซื้อตอนถูกๆถ้าคุณช้อนซื้อตอนถูกๆกองนี้อาจจะกลับขึ้นไปราคาดีก็ได้ เพราะพวกกองทุนมันซื้อเป็น NAV นะเป็น unit ลงทุนเหมือนคุณซื้อหน่วยอะซื้อเป็นหน่วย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 ซื้อเป็นหน่วยไป แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าราคามันลงมาเยอะๆแล้วคุณซื้อตอนถูกอ่ะ มันวิ่งกลับขึ้นไปคุณกำไรเยอะนะ stable coin hold อ่ะดูสิ ขอดู year to date หน่อย อันเนี้ย hold stable coin คุณกำไรอยู่ 4.4% 4.4%ไม่รวม ไม่รวมดอลลาร์ที่ขึ้นมาอีก คุณอาจจะได้รวมๆอีกประมาณ 8%ดูกองอื่นหน่อย Blockchain Infrastructure เฮ้ย กอง Blockchain Infrastructure Year to Date นะ ถ้าคุณซื้อต้นปีจนถึงตอนนี้ คุณกำไร 16%แต่ถ้าคุณซื้อตั้งแต่วันเปิดอะลบ 64 แต่ Year to date 16%แปลว่าเพิ่งมาดีปีนี้ Metaverse อุ้ย Metaverse ยับไหมเพื่อนๆคิดว่า เอาดู Metaverse กัน Year to date อุ้ย Metaverse Year to date ลบแค่ 16 เองเหรอ เอาดีมานากาล่าแซมอ๋อ แต่พอ Max เนี่ยลบ 87 ถ้าตลอดการเลยนะ ตลอดการ แต่ถ้าคุณซื้อต้นปีจนถึงตอนนี้ลบอยู่ 16% มาดูนี่ดีกว่า Bitcoin Alpha MBTCA กลยุทธ์ระยะยาวลงทุนในสินทรัพย์ความเชื่อมั่นสูงอย่าง Bitcoin Year to date เอาตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ก่อน โอ้โห shit Year to date ตั้งแต่ต้นปีเนี้ยจนถึง ปัจจุบันเนี้ย กำไรกองเนี้ย 59% แล้วก็ตั้งแต่กองเปิดเนี่ยกำไรอยู่ 69% อุ๊ย ขอดูรายละเอียดหน่อย โอ้ ลงทุน โอเค ก็เน้นบิตคอยกับหมุนวนไป กลยุทธ์นี้เคยมีผลขาดทุนสูงสุด maximum drawdown ตั้งแต่จัดตั้งกลยุทธ์คือ 67% เนี่ยแหละฮะ คือกลยุทธ์คริปโต สัดส่วน Bitcoin 100% ความเสี่ยงอยู่ที่ 8 นะครับนะ ก็โอเคแหละนะ แต่ year to date มันก็ทำได้ดี คือสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องดูผู้บริหารกองอะนะครับว่า work ไหมหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าดูกองที่ดูกำไรเยอะสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็น ถ้า year to date นะ ก็เป็นเนี่ย M large cap 82 อุ้ย อ๋อ Bitcoin Alpha ได้ 80 69 M large cap ได้ 82% ตั้งแต่เปิด year to date 33 อันนี้ตึงอยู่ แปลว่าคุณก็ลองดู 2 กองแต่ NAV มันแพง แต่สุดท้ายคือกองใหม่ที่จะเปิดเนี่ยกลยุทธ์ใหม่ที่จะเปิดคือไอ้ Ticker เนี่ย Ticker เนี่ยนะครับนะ Ticker เนี่ยขอดูรายละเอียดหน่อย นะ M Ticker Lock up period 6 เดือน ก็ ขั้นต่ำ10,000เสนอขายครั้งเดียว อ๋อขายแค่วันที่ 8 ถึง 15 เนี้ย คุณซื้อได้สุดท้ายคือวันที่ 15 นี้ นะครับ ซื้อวันสุดท้ายวันที่ 15 นี้ขั้นต่ำ10,000ขั้นต่ำ10,000ขั้นต่ำ10,000แต่พี่หมีมีบัญชีไว้อยู่แล้วแหละ พี่หมีเคยสมัครไว้อยู่แล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวลองซื้อให้ดูดีกว่าไหม10,000น่าจะพอนะไหนไหนไหนขอลองซื้อหน่อย ขอเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวแล้วแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ ขอกรอกก่อน เดี๋ยวซื้อให้ดูซื้อ10,000พอนะ เพื่อนๆว่าพอไหมพอแหละเนาะ อ่ะนี่มีล็อกอินแล้วเดี๋ยวซื้อให้ดูแล้วกัน10,000เป็นยังไง นะ ซื้อให้ดูแล้วกัน10,000เป็นไงเมื่อกี้เรามีกองอะไรบ้างนะเมื่อ My Account เนี่ยตอนแรกกองที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นไอ้กลยุทธ์เนี้ย จะมี Large Cap กับ Bitcoin Alpha แต่วันนี้พี่หมีอยากซื้อกองใหม่เพราะกองใหม่มันขายแค่วันที่8ถึง15นี้ขั้นต่ำ10,000เดี๋ยวซื้อขั้นต่ำก็ได้ ลงทุนกลยุทธ์นี้ เปิดใช้งาน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่หมีขอจัดการก่อน พอดีก็เพิ่งเคยใช้เหมือนกัน พินโค้ด OTP เดี๋ยวซื้อให้ดูสดๆไม่ต้องห่วง แต่ประเด็นคือมันจะซื้อยากไหม รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ๋อ OTP เข้าอีเมล อ่ะ สำเร็จ สำเร็จสำเร็จนะเดี๋ยวดูกราฟให้นะขอลองเล่นอันนี้หน่อย ลงทุนกลยุทธ์นี้ลงทุนกลยุทธ์นี้ การชำระเงิน อ่ะ 10,000 บาท 10,000 บาทนะ 10,000 บาท QR code หากเพิ่มลดทุนช่วง14อ่ะ T +1 ยืนยัน ขอกรอกพินก่อน ขอกรอกพินก่อนเดี๋ยวซื้อให้ดู 10,000 บาทพอนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ขอสแกนหน่อยเพื่อนๆจะสแกนจ่ายพี่หมีไหม ใครจะจ่ายให้ไหม ฮะ ใครจะจ่ายให้ไหมอ่ะเนี่ยสแกนนะโทรศัพท์สแกน 10,000 บาทฮะ นี่เรียบร้อย 10,000เรียบร้อยนะฮะ ง่ายดี สแกน QR ยืนยัน เงินเข้ายัง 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 My Account มีเงินไหม เงินเข้ายัง ลงทุนกลยุทธ์นี้เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วนะ ใช่ไหม ขอดูอีเมลขอเช็คอีเมล นี่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ลงเรียบร้อยแล้วฮะ ประวัติการทำรายการ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ Ticker M1 MT1 Earning Statement นะครับเรียบร้อย 10,000 บาท เดี๋ยวเป็นยังไง ก็จะมารีวิวให้ดูกันแล้วกันครับว่าปิดจบกองเนี้ย ปิดจบกองเนี้ยนะครับนะอันเนี้ยเนี่ยเรียบร้อยแล้ว T+1 เงินเข้าพรุ่งนี้ เพิ่งเคยซื้อครับเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกเลยรีวิวทุกคนดูก่อน นี่ นี่ลองซื้อดู10,000 บาทเรียบร้อยแล้ว นะครับ Deposit M Ticker 1 10,000 บาทขั้นต่ำ6 เดือนเนาะ ถ้า 30% ปุ๊บปิดเลยสาธุสาธุ 30% 3,000 นะ 3,000 ทำอะไรได้บ้างครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันแต่พี่หมีบอกว่าก็ใช้งานไม่ยากอ่ะก็สมัคร KYC แป๊บเดียว แล้วมันก็กรอกเลข ไอเนี่ย เลขบัญชีของเราเนาะล็อกเลขบัญชีของเรา แล้วคุณอยากซื้อกองไหนคุณก็มาเลือกดูว่าคุณอยากลองกองไหนแต่ส่วนตัวพี่หมีลองลงไอตัว Ticker MT1 อ่ะที่เพิ่งเปิดอ่ะพอซื้อเพิ่งเปิดมันซื้อราคาวันแรกอ่ะ หมดเขตวันที่15นี้นะเห็นเขาบอกวันที่15คุณมีเวลาถึงวันที่15 3,000ไปเพชรบุรีตัดใหม่ทำอะไรเหรอครับไปกินไอ สุกี้อะไรนะใช่ไหมที่เจ้าดังๆไหม ใช่ไหม Value ไหม Value ไหม นะโอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวดูความปลอดภัยของเขากันหน่อยดีกว่า สำหรับนักลงทุนร่วมงานกับเราสำหรับนักลงทุนสถาบันดึบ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  ดึบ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  Merkle ตึ๊ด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  โอเค นะครับ โอเคแหละ อ่ะเพื่อนๆลองไปศึกษาต่อกันดูแล้วกันแต่นี้เดี๋ยวพี่หมีลองให้แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆคือไม่ต้องห่วงเวลาพี่หมีใช้หรือทำอะไรพี่หมีรีวิวเงินตัวเอง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเปิดบอท ก็เงินตัวเองอะ เปิดบอทก็เงินตัวเองอะทำต้องหลายพอร์ตนะครับหลายล้านอยู่ แต่นี้ขอซื้อ10,000 เดียวก่อนแล้วกันช่วงนี้เงินไปเปิดบอทเยอะไม่ใช่หรอก บอทโอ้ทั้งพอร์ตแสนดอลพอร์ต 30,000 ดอลพอร์ต10,000 ดอล เปิดบอทก็หลายบาทแล้วไหนจะไปซื้อที่ดิน Bitkub Metaverse ก็หลายบาทแล้ว ขอซื้อนี้10,000 เดียวก่อนแล้วกันนะติดปลายนวมไว้ขอ test ก่อน ถ้าดี work เดี๋ยววนกลับมาเพิ่มทุนซื้อเพิ่มไม่เป็นไร นะครับแต่ไอกองเนี้ยไอ M Ticker ที่เราคุยกันน่ะ เนี่ยไอกองเนี้ยที่เขาเปิดใหม่เนี่ยกลยุทธ์เนี้ย มันขายแค่ เริ่มจัดการเงิน15คือคุณซื้อได้แค่8ถึง15คือคุณมีเวลาอีกกี่วันนะ1 2 3 4 5วัน นะครับ5วันใครที่แบบ ไม่อยากมาเฝ้าตลาดเองช่วงนี้อยากเทรด spot ไม่อยากเฝ้าตลาดเองแล้วคิดว่า6เดือนถ้าได้ 30% ถ้าได้นะ 30% ก็น่าจะคุ้มแต่ลืมมันก็มีความเสี่ยงนะกองอาจจะขาดทุนก็ได้คุณก็จัดสรรปันส่วนไว้ให้ดี นะครับจัดสรรปันส่วนไว้ดีอาจจะแบบแบ่ง 10% 5% ของพอร์ตการลงทุน คุณไปก็ได้ ก็แบ่งให้เหมาะสม แต่อันนี้ก็มันไม่ได้ scam นะมันก็มีก.ล.ต.รับรองมีอะไรอยู่แต่ก็เหมือนที่บอกว่าคริปโตเคอเรนซีมันความเสี่ยงสูงอะถ้าคุณกำไรก็คุณก็กำไรสูง ถ้าขาดทุนคุณก็อาจจะมีโอกาสขาดทุนคุณก็ลองดู stat แต่ละกองของเขาแล้วกัน Merkle Capital นะครับนะ